ได้อย่าเพิ่งนับว่าดี มีอย่าเพิ่งนับว่าพี่น้อง ท้องเดียวกันมันยังฆ่ากันตาย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดสะกิดใจ มาฝากท่านที่เคารพ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 เมษายน 2566 อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่การเลือกตั้ง เพื่อสรรหารัฐบาลชุดใหม่ วันนี้ก็เลยจะพูดเป็นข้อคิดสะกิดใจ ท่านที่เคารพ ว่าด้วยเรื่อง ยาบ้าวัตถุนิยม นี่คือสารที่จะเรียนฝากในวันนี้ ทำไมจึงยกเรื่องวัตถุนิยมมาฝากท่านที่เคารพ นี่แม้ที่ขณะกำลังพูดนี่ก็ยังได้ยินเสียงนักเลือกตั้ง เขาออกประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้คนไปเลือกตั้งกัน อยากจะบอกว่านักการเมืองจริงๆไม่อยากจะเรียกว่านักการเมือง อยากจะเรียกว่านักเลือกตั้ง เพราะเราจะหานักการเมืองจริงๆเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ นักการเมืองจริงๆแทบจะมองไม่เห็นในสังคมไทย มันลิบหลีเหลือเกิน ถ้าเปรียบกับแสงนักการเมืองที่แท้จริง ที่มีจิตวิญญาณเป็นนักการเมือง ถ้าเทียบกับแสงก็เท่ากับแสงหิ่งห้อย ส่วนแสงพระอาทิตย์เจิดจ้าทั้งหลายแหล่นั้นล้วนแต่เป็นนักเลือกตั้ง ที่บอกว่าเป็นนักเลือกตั้ง เพราะเป็นผู้ที่เข้าไปแสวงหาอำนาจ แล้วแสวงหาประโยชน์ เรียกว่าพวกเขาอยากจะไปทำนาบนหลังคน <laughs> ไม่มากเกินไป ที่บอกว่านักเลือกตั้งนั้น ล้วนแต่ไป ทำนาบนหลังคน คือเอาเปรียบประชาชน การเอาเปรียบประชาชนนั่นแหละ คือการทำนาบนหลังคน คิด คดทรยศต่อประชาชน เมื่อมีตำแหน่งมีอำนาจ แล้วก็ คิดแต่ ประโยชน์ส่วนตน หรือประโยชน์ส่วนพรรคพวก ท่านดูง่ายๆ เราได้ยินข่าวเรื่องของสส ขายตัว ได้ยินข่าวเรื่อง พวกสสงูเห่า อะไรพวกเนี้ย มันหนาหูจริงๆ จะย้ายพรรค แต่ละพรรคแต่ละครั้งล้วนแต่มีข่าวเรื่องการ ขายตัว มันกลายเป็น นักเลือกตั้งประเภท โสเภณี <laughs> จะเลือก ตั้งแต่ละทีมีการย้ายพรรคกัน วุ่นไปหมด แล้วก็มีข่าวตามมาคือมีการ ซื้อตัว10 ล้าน20 ล้าน บางครั้ง มากถึง200 ล้านก็มี ดูสิ ดูสิ ทีนี้เมื่อมีข่าวเกี่ยวกับนักเลือกตั้งขายตัว แล้ว พอมาพูดถึงช่วงที่จะเลือกตั้งก็มีการ กำหนดนโยบาย โดยเป็นการเอาเรื่องของ วัตถุนิยมเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง มาเป็นตัวหลอกล่อประชาชน เขาคิดว่าคนไทยเนี่ย เป็นคนโง่หรือยังไง <laughs> นี่กำลังจะ <coughs> เรียนท่านที่เคารพว่า คนไทย เราฉลาดพอเราไม่ไปเลือกนักการเมืองที่ เอาเหยื่อมาหลอกล่อ นะที่บอกว่า <laughs> อย่าบ้าวัตถุนิยมนั่นหมายความว่าอย่าตกเป็นทาสของนักเลือกตั้ง อย่าตกเป็นทาสของนักเลือกตั้ง ที่เขาเอา อามิสสินจ้างมาหลอกล่อ ที่ดูพวกนี้ <laughs> มันฉลาดมากเลยจะเอา อามิสสินจ้างมาหลอกล่อประชาชนเพื่อที่หลอกเอาคะแนนจากพวกเขานั้น เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เอาเงินส่วนตัวแล้ว เขาไม่เอาเงินส่วนตัว เขาเอาเงินของเรานั่นแหละ มาแจกจ่ายพวกเรา <laughs> ดูสิ คิดดิ ดูสิ พวกนี้มันมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวขนาดไหน เมื่อก่อนเราได้ยินนักการเมืองไปหาเสียงแล้วเป็นนักการเมืองปลาทูเน่า <laughs> เป็นนักการเมืองที่ไปซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไปซื้อสิทธิ์พี่น้องหัวละ100 200หัวละ500หัวละพัน เขาเอาเงินส่วนตัวบ้าง เอาเงินพรรคของเขาบ้างมาแจกจ่ายพี่น้อง แต่บัดนี้ยุควัตถุนิยม บ้าทะลุโลกเลย เป็นวัตถุนิยมทะลุโลก เอาเงินพี่น้องนั่นแหละ มาแจกจ่ายพี่น้อง <laughs> ก็เรียกว่าเอาของเรา <laughs> ที่เราจ่ายไปเป็นภาษี เขาก็เอาภาษีเรานั่นแหละ กลับมาแจกพวกเรา เราก็หลงกลเขา บางท่านหลงกลเขาไปเลือกเขา ท่านดูข่าวหลายพรรคการเมือง เอาภาษีพวกเราที่เราจ่ายไปนั่นแหละ บอกว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาล เขาจะจ่ายคืนพี่น้อง เดือนละ700 บางพรรคบอกเดือนละ 1,000 บางพรรคบอกว่าจะเอามาจ่ายคนชราเดือนละ 3,000 บางพรรคบอกว่าจะเอามาจ่ายวัยรุ่น และก็คนชราด้วยตั้งแต่16 ปีขึ้นไป คนละ 10,000 <laughs> นี่ เงินที่เขาจะเอามาจ่ายพวกเรานั้นเป็นเงินเราเอง คือเงินภาษีที่เราจ่ายให้กับภาครัฐ แล้วเขาจะเอาภาษีเงินเรานั่นแหละ เอามาแจกจ่ายพวกเรา ท้องพระคลังจะล่อยหลอยังไงเขาไม่สนใจ ประเทศจะขาดความมั่นคงยังไงเขาไม่สนใจ เขาต้องการที่จะเอาเงินเรากลับมาให้เรา บางคนหลงกลบอกดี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 เอาเงินฉันมาให้ฉัน บางคนบอกดีดีดีคิดดูสิ อยากจะบอกว่า นั้นมันเป็นกลลวง เป็นเล่ห์เหลี่ยม เป็นนโยบายอันช่อฉนซ่อนเร้นของนักเลือกตั้ง เราต้องการที่จะเอาเงินเสียภาษีไปเพื่อที่จะพัฒนาชาติบ้านเมือง เอาไปพัฒนาทั้งในด้านเศรษฐกิจทั้งด้านของการเมืองด้านสังคม ด้านสุขภาพอนามัยต่างๆเราต้องการที่จะเอาไปพัฒนาสิ่งเหล่านั้น แต่พวกเขาบอกว่าจะเอาเงินเรานั่นแหละกลับมาให้เรา ขอให้เราเลือกพวกเขาเข้าไปเป็นรัฐบาล เมื่อเขาเป็นรัฐบาลเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะไปทำนาบนหลังคนคือฉ้อฉลกลโกงคิดคดทรยศนี่แม้แต่นโยบายของมันมันก็เป็นนโยบายอยู่บนฐานของความคดโกงไม่ซื่อสัตย์แล้ว แล้วนโยบายมันเป็นนโยบายที่ตั้งอยู่บนความไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงต่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วเราจะไปไว้ใจเขาได้ไงฝากพี่น้องคิดให้จงหนักคิดให้จงหนักคิดให้มากคิดให้ลึกคิดให้ละเอียดรอบด้านก่อนจะไปเลือกใครไปเป็นสสไปเป็นนายกรัฐมนตรีเลือกให้ดีดูให้ดีพินิจให้ถี่ถ้วนใครบ้างที่เป็นนักการเมืองเป็นนักเลือกตั้งที่ฉ้อฉลกลโกงใครบ้างที่เป็นนักเลงอันธพาลอยู่ในสภาใช้วาจาน่าสยดสยองวาจาที่พูดออกไปท่านดูจากเวลาเขาพูดในสภาบางคนเป็นอันธพาลเต็มร้อยเลยใช้วาจาที่ไม่น่าฟังหยาบคายดุด่าประณามคนอื่นพูดออกสื่อถ่ายทอดไปทั่วประเทศเป็นคำพูดของพวกอันธพาลนักเลงแม้หาเสียงก็ใช้คำพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนั่นก็เป็นนักเลงที่ใช้คำพูดแสดงออกถึงความชั่วของตัวเองเพราะนั้นพี่น้องตรองดูให้ดีโอกาสพิเศษที่จะมาถึงแล้วในเดือนพฤษภาเนี่ยโปรดไตร่ตรองให้รอบคอบคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกจะเอาเบอร์ไหนดีจะเอาพรรคไหนดีเมื่อเราคิดดีเลือกดีเราก็จะได้ ผู้แทนที่ดี เมื่อเราได้ผู้แทนที่ดี เราก็จะได้รัฐบาลที่ดี เมื่อเราได้รัฐบาลที่ดี เราก็จะอยู่ดีมีสุขกันทุกคน โปรดใช้สิทธิ์พินิจให้ดี แล้วเลือกคนดีเข้าสภา อย่าบ้าวัตถุนิยม อย่าเป็นทาสของนักเลือกตั้ง นี่คือสารสวนชวนคิด ฝากท่านเคารพในวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณ